จากเส้นทางที่ร่วมสร้าง ก้าวสู่ปลายทางที่ภาคภูมิ มีคนกล่าวไว้ว่าชีวิตคือการเดินทางที่ต้องเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราได้ก้าวไปสู่เส้นทางที่เราเลือกแม้จะไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไร แต่เมื่อเราเลือกแล้วก็ต้องก้าวเดินไปอย่างกล้าหาญแม้ต้องเผชิญกับความร้อนหนาวหรืออันตรายรอบด้าน แต่ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นล้วนเป็นแรงผลักดันให้เกิดความมุมานะเกิดความเพียรพยายามในการต่อสู้ฝ่าฟันต่อปัญหาต่างๆเพื่อก้าวเดินต่อไป บนเส้นทางสายราชการสายนี้เป็นเส้นทางสายชีวิตที่รวบรวมผู้คนที่มีความรู้ความสามารถและมีความมุ่งมั่นในการก้าวมารับราชการด้วยความตั้งใจและอุดมการณ์ในการทำงานที่กรมทางหลวงแห่งนี้เป็นกำลังในการช่วยสร้างเสริมพัฒนางานต่างๆของกรมทางหลวง ตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานจนเติบโตกล้าแกร่งตามความถนัดของแต่ละสายงานที่รับผิดชอบซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความเข้มแข็งแห่งความรู้และภูมิปัญญาจนได้หลอมรวมจนเกิดเป็นผลงานที่มีคุณภาพร่วมเป็นพลังที่ได้ช่วยสร้างเกื้อกูลร่วมแรงร่วมใจจนสามารถทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายขององค์กร นำความสุขความเจริญก้าวหน้าให้แก่กรมทางหลวงได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติเสมอมาจนก่อเกิดเป็นคำกล่าวว่าพวกเราคือชาวกรมทางหลวง
กรมทางสร้างงานเนิ่นนานหลายปี ทั่วทุกท้องที่ นั้นคือสิ่งสร้างสรรค์ ถึงงานเหน็ดเหนื่อยไม่เคยจำนั้นเพื่อเติมแรงฝันสร้างรอยผูกพันทุกวันเรื่อยมา ชาวทางห่างกรุงมงไกลไม่แค ชีวิตมีแต่ การพลัดพรากจากลา ขอเพียงความสุขแก่มวลประชา รุ่งเรืองทันตา สิ่งที่ได้มานั้นคือรางวัล โครงการเขตแขวงร่วมแบ่งงานศูนย์ ชาวทางเกื้อกูลให้กันและกัน ก้าวนำทุกอย่างเพื่อวางแผนสร้างฝัน ชาวสะพานแบ่งปัน ฝ่าฟันร่วมทางสร้างมา กรมทางสร้างงานเจือจานทั่วไทย จากเหนือกลางใต้ ถิ่นอีสานเรื่อยมา เส้นทางก้าวไกลอุ่นใจประชา ด้วยแรงศรัทธา ให้ยั่งยืนนานชั่วฟ้ามาลาย โครงการเขตแขวงร่วมแบ่งงานศูนย์ ชาวทางเกื้อกูลให้กันและกัน ก้าวนำทุกอย่างเพื่อวางแผนสร้างฝัน ชาวสะพานแบ่งปัน ฝ่าฟันร่วมทางสร้างมา กรมทางสร้างงานเจือจานทั่วไทย จากเหนือกลางใต้ ถิ่นอีสานเรื่อยมา เส้นทางก้าวไกลอุ่นใจประชา ด้วยแรงศรัทธา ให้ยั่งยืนนานชั่วฟ้ามาลา กรมทางสร้างงานเนิ่นนานหลายปี ทั่วทุกท้องที่ นั้นคือสิ่งสร้างสรรค์ ถึงงานเหน็ดเหนื่อยไม่เคยจำนั้นเพื่อเติมแรงฝัน สร้างรอยผูกพันทุกวันเรื่อยมา ชาวทางห่างกรุงมงไกลไม่แค ชีวิตมีแต่ การพลัดพรากจากลา ขอเพียงความสุขแก่มวลประชา รุ่งเรืองทันตา สิ่งที่ได้มานั้นคือรางวัล โครงการเขตแขวงร่วมแบ่งงานศูนย์ ชาวทางเกื้อกูลให้กันและกัน ก้าวนำทุกอย่างเพื่อวางแผนสร้างฝัน ชาวสะพานแบ่งปัน ฝ่าฟันร่วมทางสร้างมา กรมทางสร้างงานเจือจานทั่วไทย จากเหนือกลางใต้ ถิ่นอีสานเรื่อยมา เส้นทางก้าวไกลอุ่นใจประชา ด้วยแรงศรัทธา ให้ยั่งยืนนานชั่วฟ้ามาลาย
ห่วงใยทุกชีวิต เป็นมิตรทุกเส้นทางทำทุกอย่างด้วยสำนึกเพราะเราคือตำรวจทางหลวง แต่ภารกิจของกรมทางหลวงหาใช่แค่การพัฒนาถนนหนทางของประเทศเท่านั้นยังมีอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญยิ่ง คือการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ใช้ทางนั่นคือตำรวจทางหลวง กองบังคับการตำรวจทางหลวงมีภารกิจในการปฏิบัติงานด้านการรักษาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบนท้องถนนเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบริการช่วยเหลือประชาชนและสังคม ซึ่งตำรวจทางหลวงทั้งหลายเหล่านี้ได้ปฏิบัติงานอย่างทุ่มเทเสียสละอุทิศแรงกายแรงใจให้แก่ประเทศชาติและประชาชนจนถึงวันสุดท้ายของการเกษียณอายุราชการ
หมายไทยได้เจอดี ตำรวจทางหลวง เราทั้งปวงล้วนรักศักดิ์ศรี เกียรติศักดิ์รักวินัยใจอารี มั่นความดีพิทักษ์ภัยให้ปวงชน
ชาวกรมทางสร้างไว้ เพื่อพ้องชนชาวไทย คือความเกรียงไกรอย่างเห็น เศรษฐกิจมั่นคง ชาวไทยอยู่พ้นลำเค็ญ อุดมการณ์มีจุดเน้น มั่นใจชาวไทยสุขสันต์ กว่าก้าวไกลถึงครา กว่าเรานั้นก้าวไป อุปสรรคขวางกันแค่ไหน หัวใจชาวกรมไม่หวั่น ก้าวมาถึงวันนี้ ร้อยปีที่เคยฝ่าฟัน บุกเบิกเส้นทางสร้างสรรค์ เรานั้นภูมิใจไม่คลาย
บัดนี้การเดินทางอันแสนยาวไกล บนเส้นทางอันทรงคุณค่าสายนี้ได้ก้าวสู่หลักชัยแห่งชีวิตแล้วด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีแห่งความดีงามขอให้ทุกท่านได้ภาคภูมิใจในผลงานที่ท่านทั้งหลายได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจต่องานในหน้าที่รับผิดชอบที่ผ่านมา ขอให้ท่านก้าวเดินต่อไปในเส้นทางเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงพบผ่านแต่สิ่งดีๆในชีวิตหลังวัยเกษียณ ขอขอบคุณสำหรับความรู้ประสบการณ์ที่ท่านได้มอบไว้ให้กับกรมทางหลวงมาโดยตลอด ด้วยความเคารพรักพวกเราปุถุชนรุ่นหลังของกรมทางหลวงขอเชิดชูคุณความดีของทุกท่าน ว่าท่านคือผู้สร้างคือเกียรติยศแห่งความดีงามของกรมทางหลวง ท่านคือแบบฉบับในการประพฤติปฏิบัติตนและปฏิบัติงานและขอให้ท่านได้รับรู้ว่าคุณความดีเหล่านี้พวกเราจะยึดเป็นแบบอย่างเพื่อสืบทอดเจตนา พวกเราชาวกรมทางหลวงขอน้อมรำลึกถึงทุกท่านอย่างไม่ลืมเลือนตลอดไป
กว่าจะก้าวถึงวัน กว่าจะฟันถึงคราที่เราภูมิใจหนักหนา กว่าฝันเป็นจริงยิ่งใหญ่เคยเลือกเส้นทางสัญจรเรือแพมาก่อนชาวไทยพันแปรสู่ความศิวิไล ชาวไทยล้วนสดุดี กว่าก้าวไกลถึงวัน กว่าเรานั้นได้นามกรมทางแห่ง